คลิปนี้ทำมาเพื่อตามข่าวให้กับคุณผู้ชมนะครับ หลายคนถามสตางค์มาเยอะเลยว่า สรุปแล้วเนี่ยที่รัฐบาลจะประชุมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ จะมีโครงการเราชนะกลับมาแจกเงิน เจ็ดพัน ต้นปี หกห้า หรือไม่ สตางค์ได้แหล่งข่าวมาตอบชัดเจนข่าวนี้จริงแน่นอนครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับ คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เนี่ยรัฐบาลนะครับเตรียมประชุมที่จะออกของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทั่วประเทศนะครับ จะมีโครงการอะไรบ้าง เริ่มจากโครงการแรกนะครับ ยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยบอกได้เลยนะครับ รัฐบาลยอมรับว่าไม่ค่อยตอบโจทย์ จะเปลี่ยนเป็นโครงการอื่นที่จะเน้นการลดหย่อนภาษีแทน นั่นหมายความว่าโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ น่าจะหมดเขตในเดือนธันวาคมปีนี้ และปีหน้าอาจจะชื่อโครงการใหม่ แต่เป็นการลดหย่อนภาษีนะฮะโครงการที่สอง คนละครึ่งเฟสสี่นั้นจะเข้าประชุมแน่นอนนะครับ แต่อย่างที่บอกไปว่าขอดูการใช้จ่ายของประชาชนก่อนว่าดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน แต่ย้ำว่าเอาเข้าประชุมแน่นอน และสุดท้ายโครงการของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ต้นปี หกห้า เปิดลงทะเบียนใหม่แน่นอนครับ ซึ่งการสัมภาษณ์นักข่าวของคุณอาคมเนี่ยไม่มีการพูดถึงโครงการเราชนะแจกเงิน เจ็ดพัน ต้นปี หกห้า แต่อย่างใด ดังนั้นแล้วนะครับ โครงการเราชนะนี้มีโอกาสที่ไม่ได้กลับมาต้นปีหน้าสูงมาก และคุณผู้ชมก็ต้องจับตาดูนะครับว่าคนละครึ่งบัตรสวัสดิการและอีกหนึ่งโครงการที่มาแทนยิ่งใช้ยิ่งได้จะเป็นโครงการอะไร เดี๋ยวสตางค์จะไปเกาะติดมาให้ ดังนั้นวันนี้หากคุณผู้ชมเนี่ยไปฟังข่าวไหนว่าจะมีการแจกเงินเราชนะ นั่นคือข่าวปลอม และไม่ได้ข่าวนี้จากทางรัฐบาลแต่อย่างใดนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับ อยากให้สตางค์ตามข่าวอะไรให้ คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ ไม่ว่าคุณจะได้รับข่าวจริงหรือข่าวหลอก ช่องสตางค์มีเดียจะเป็นภูมิคุ้มกันให้คุณป้องกันข่าวลวงที่จะทำให้คุณถูกหลอก อย่าลืมกดติดตามช่องสตางค์มีเดียและกดกระดิ่งด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวจริงถึงหน้าจอ YouTube ของคุณ กดกระดิ่งก่อน รู้ข่าวก่อนมีโอกาสเข้าถึงสิทธิ และสวัสดิการแห่งรัฐบาลก่อนครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ